การเรียกร้องครั้งนี้เนี่ย มีเณรมาร่วมด้วยนะครับ ผมว่าถ้าพระเณรออกมาร่วมด้วยนี่จะช่วยมากเพราะพระเณรส่วนใหญ่มาจากลูกคนจน และระบบการศึกษาของพระเณรเนี่ยสอนให้พระอยากจะก้าวหน้า ให้เป็นมหาให้เป็นพระครูเป็นเจ้าคุณลืมคำพูดเดิมของตัวหมดถ้าพระกลับมาหาคำพูดเดิมของตัวยืนหยัดอยู่ฝ่ายราษฎรแล้วเอาชาดกที่สอนให้เข้าใจเอามาใช้ประยุกต์ใช้ถูกเรื่องเนี่ยโอ้โหศาสนาก็จะกลับมามีอิทธิพลอีกเพราะตอนนี้ศาสนามันเป็นของเล่นไปแล้วครับเป็นพิธีกรรมเราไปใช้ผิดหมดเลย เนี่ยเรามาเน้นไอ้ที่เป็นเปลือกเป็นกระพี้ตอนนี้เราไปนึกว่าโอ้โหมีสมณศักดิ์เป็นของดี เป็นเจ้าคุณดีกว่าเป็นพระครูเป็นสมเด็จดีนี่มันเลอะเทอะทั้งนั้นเลยถ้าตัวเนื้อหาสาระของศาสนาทุกคนเท่าเทียมกันหมด เนี่ยสำคัญมากผู้หญิงผู้ชายก็เท่าเทียมกัน ผมก็ดีใจนะครับตอนนี้เกิดภิกษุณีขึ้นแล้วในเมืองไทยทั้งที่ทางรัฐบาลไม่รับรองคณะสงฆ์ไม่รับรองแต่ภิกษุณีบริษัทก็เกิดขึ้นมามี กว่า100 รูปแล้วภิกษุณีซึ่งมันเป็นน่าทึ่งครับ เมื่อสมัชชาคนจน มาตั้งเต็นท์อยู่รอบทำเนียบรัฐบาลเนี่ย เจ้าคุณสมชัยท่านเป็นรองอธิการบดีมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเป็นราชคณะผู้ใหญ่แล้วนะครับ ท่านไปทำวัดสวดมนต์ร่วมกับชาวบ้านเหล่านั้น สอนธรรมะเขาให้นั่งภาวนาแล้วเวลานั้นรัฐมนตรีช่วยกระทรวงศึกษาพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยนะครับ เป็นด็อกเตอร์จากเมืองนอกเลยนะครับเขียนจดหมายถึงท่านบอกไม่ใช่กิจของสงฆ์ ท่านบอกโอ้ท่านรัฐมนตรีอุตส่าห์มาสอนพระนะ แต่พระมาอยู่กับคนจนแล้วอยู่ใคร ตอนนี้พระหลงแต่จะเข้าวังกันอย่างเดียวแต่พระ เข้าไปในสลัมเนี่ยสลัมก็จะมีความหมายขึ้นมาทันทีศาสนาพุทธก็จะมีความหมายขึ้นมาทันทีเลย เนี่ยเพราะพระเป็นลูกคนจนกลับมาหาคำพูดเดิมของเราพระศาสนาก็จะมีพลังคนยากคนจนก็จะมีพลังนี่สำคัญอยู่ตรงนี้ครับอย่างคณะพระธรรมกายเนี่ยเอาศาสนาพุทธมาใช้เป็นเครื่องมือในทาง ทุนนิยมบริโภคนิยมเต็มที่เลย เพราะฉะนั้นศาสนาพุทธท่านสอนต่อต้านทุนนิยมบริโภคนิยมโดยเราไม่รู้ตัว มันน่าเสียดายแล้วตอนนี้เราอุดหนุนวัตถุกันเยอะมันก็โกงกินกันมากถ้าเราเน้น ในเรื่องคุณภาพมากปริมาณเราจะไปเน้นที่วัตถุผมจะยกตัวอย่างนะที่ผมภูมิใจมากนะครับคณะ นิติศาสตร์ที่ขอนแก่น เนี่ยคณะบดีเขามาปรึกษาผมเลยเขาอยากจะสอนลูกศิษย์เขา ไม่ใช่ไปเป็นผู้พิพากษาไม่ใช่เป็นอัยการอยากให้ลูกศิษย์เขารับความยุติธรรม ก็ได้ผลครับถ้าต้องการอันนี้ คนที่มาเรียนก็ออกไปหาคนยากคนจนไปดูคนยากคนจนเดือดร้อนยังไงแล้วกฎหมายมาเอาเปรียบเขายังไงเนี่ยมอง คณะนิติศาสตร์ที่ขอนแก่นเนี่ยผมว่าเขานำแนวหน้าในเรื่องนี้นะนี่ไผ่ดาวดินนี่ก็เป็นผลผลิตจาก สำนักนี้เลยนะครับ
คนเขาก็มองว่าไผ่ดาวดินก็ตามหรือแกนนำนักศึกษาหลายๆคนเนี่ยก้าวร้าวเนี่ยอาจารย์มองยังไงครับคำว่าก้าวร้าว
ว่าคุณไม่รู้จักเขาเลยคุณไม่ รักใช่ไหม
ไม่รู้จักผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะครับอาจารย์
เขาพูดไม่ถูกใจคุณนั้น ไผ่ดาวดินเนี่ยเขาเป็นพุทธศาสนิกที่เคร่งครัดนะครับ เขาไปภาวนากับพระไพศาล ไปช่วยพระไพศาลปลูกต้นหมากรากไม้เขาไปถูกจับที่นั่นเลยนะครับเป็นคนที่เรียบร้อยมาก ถือศีลภาวนาแล้วเราพอไม่ถูกใจเราหาว่าก้าวร้าว อะไรก็ได้ ยี่ห้อใครให้ผมเป็นอะไรได้ทั้งนั้นนะ ให้เป็นศักดินาก็ได้เป็น CIA ก็ได้เป็นคอมมิวนิสต์ก็ได้ผมเป็นได้ทุกอย่างเขา ไม่เข้าใจเราเราต้องให้อภัยเขา คุณเคยอ่านหนังสือที่ไอ้ไพบูลย์วงศ์เทศมันเขียนไหม มันเขียนกล้อคนเก่งมาก มันเรียกผมว่าสอศิวยุ นะชาญวิทย์เกษตรกะปิอะไรเนี่ยมันเขียนสนุกครับ แล้วมันบอกเนี่ย คนบอกว่า ส.ศิวรักษ์เนี่ย เป็นสาย CIA บ้างเป็นสายคอมมิวนิสต์บอกไอ้ไพบูลย์วงศ์เทศบอกไม่ใช่ ส.ศิวรักษ์สาย25ท่าช้างปากน้ำ แล้วพอถึงสามย่านส.ศิวรักษ์ก็ลงที่ตรงนั้น มันเล่นสนุก ใช่ไหมจะไปเอาจริงเอาจังเลยชีวิตก็นี่เรา เพื่อความกลัวเข้ามาแล้วความเครียดเข้ามาทำให้คนเสียคนหมด ให้เห็นทุกอย่างมีความเป็นเรื่องของสนุกเนี่ยผมสนุกกับคนความเป็นคนแก่ ผมสนุกกับความเป็นคนเนี่ย2 วันพอ งานผมตายก็จะเป็นเรื่องสนุกตอนตายก็ไม่สนุกแล้วนะ คนโบราณนี่ตายสนุกนะมีโขนมีหนังกันนะสมัยนี้ตายก็โอ้โหซีเครียดหมดเลยระบบทุนนิยมเข้ามาไปแทรกแซงเนี่ย เดี๋ยวนี้ตามโรงพยาบาลหลายแห่งเลยนะรวยๆ ยังไม่ทันตายเลยมันมาเสนอแล้วจะให้จัดดอกไม้หน้าศพขนาดไหนจะให้ตั้ง เพราะตอนนี้ทุนนิยมบริโภคนิยมมันครอบงำเรานี่ผม88แล้วเนี่ย ก่อนคุณออกรายการผมอาจจะตายแล้วก็ได้ ใช่ไหมต้องเข้าใจนี่ แต่ขณะเดียวเราก็ต้องเตือนพวกเราว่าเราอย่านึกว่าเราแก่เรารู้ดีกว่าเด็กเขา หลายอย่างเขารู้ดีกว่าเราเราต้องฟังเขา แล้วเมื่อเราเริ่มฟังเขามากเท่าไหร่เขาจะฟังเรามากขึ้น เท่านั้นเอง แล้วฟังแล้วไม่จำเป็นต้องเห็นด้วยกัน เห็นแตกต่างกันได้เนี่ยพื้นฐานประชาธิปไตยอยู่นี่ ยอมรับฟังคนที่เห็นต่างจากเรา แล้วโดยเฉพาะเคารพเสียงข้างน้อย ต้องใจกว้างดีกว่าใจแคบ ปล่อยเขาไปเถอะ ไม่เร็วกว่าช้าความจริงมันต้องชนะ ความเท็จ นะอาสัตว์มันต่อสู้สัจจะไม่ได้ ผมเนี่ยสมัยหนึ่งก็เคยเชื่อเลยนะว่าอาจารย์ปรีดีเกี่ยวข้องกับเรื่องอนาคต แต่ผมศึกษาหนักก็แล้วผมรู้ว่า ท่านเป็นฝ่ายถูกผมเป็นฝ่ายผิดผมเขียนจดหมายไปขอโทษท่านนะข้อดีตอนท่านยังมีชีวิตอยู่นะแล้วผมก็พูดเลยนะเมื่อท่านสิ้นชีวิตเนี่ย รัฐบาลเวลานั้นคุณเปรมเป็นนายกคุณเปรมพูดคำเดียวเสียใจ ทั้งที่ประธานที่ฝรั่งเศสส่งพวงหรีดไปแสดงความเสียใจพระราชินีอังกฤษส่งโทรเลขไปแสดงความเสียใจ รัฐสภา ที่เกิดขึ้นได้พระอาจารย์ปรีดีอาจารย์ปรีดีเป็นเลขาธิการรัฐสภาคนแรกรัฐสภาไม่ยืนไว้อาลัยแม้แต่1 นาที แต่ผมเมื่อผมรู้สึกผิดแล้วเนี่ยผมพยายาม วิ่งเต้นทำทุกวิธีทางจนกระทั่งยูเนสโกรับรองอาจารย์ปรีดีเป็นบุคคลสำคัญระดับโลก ผมสามารถ ไปแสดงปาฐกถาวัน100 ปีอาจารย์ปรีดีที่รัฐสภาผมขอสมาชิกสภายืนไว้อาลัยหนึ่งนาทีผมบอกถึงแม้จะช้าไปก็ดีก็ไม่ทำเลยเพราะฉะนั้นทุกอย่างทำได้หมดครับแม้จะช้าไปบ้างก็ยังดีก็ไม่ทำเลย เห็นใจทั้งสองฝ่ายเลยนะครับเพราะผมเป็นคนแก่ไม่เห็นใจคนแก่ได้ยังไงแต่ผมว่าโดยส่วนรวมแล้วเนี่ยเราควรจะอุดหนุนคนเหล่านี้เขา แล้วรับฟังที่เขาเสนอมาอะไรเห็นด้วยไม่เห็นด้วยก็มาอภิปรายแลกเปลี่ยนความเห็นกันอันนี้ดีที่สุด อย่าไปบอกโอ้ยใช้ไม่ได้10 ข้อมันมากไป3 ข้อน้อยไปอะไรเนี่ยต้องดูเป็นเรื่องๆไปคุยกันดีกว่าแลกเปลี่ยนความเห็นกันดีกว่า ธรรมดาครับไอ้ความเห็นแตกต่างกันเนี่ยแต่ผมจะยืนยันนะครับทุกสถาบันปรับปรุงเปลี่ยนแปลงได้ทั้งนั้น ไม่ว่าสถาบันกษัตริย์สถาบันศาสนาสถาบันทุกสถาบัน ถ้าไม่ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงก็ตายสิครับก็ต้นไม้ก็ต้องงอกทุกวัน ถ้าไม่งอกมันก็ตาย